สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชน ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทางสามแพร่งของคดี มหัศจรรย์บ้านกกอก แพร่งที่หนึ่ง ชัยพลเป็นคนร้าย แพร่งที่สอง คนอื่นเป็นคนร้าย แพร่งที่สาม ไม่มีคนร้าย แพร่งที่อันตรายและที่ทุกฝ่ายกลัวที่สุดคือแพร่งที่สาม น่าประหลาดใจที่ทุกฝ่ายดันกลัว แพร่งที่ตอบโจทย์ได้ใกล้เคียง และมีหลักฐานรองรับมากที่สุด คนยืนหันหน้าไปทางแพร่งที่หนึ่ง เปิดศึกกับคนทางแพร่งที่สอง แต่คนทั้งสองแพร่งจะสะดุ้งและดิ้นร่วมกัน เป็นปี่เป็นขลุ่ย หากคนที่แพร่งที่สามขยับตัว ดูเหมือนพวกประกาศตัวค้นหาความจริงคงไม่มีทางหาเจอ หากพวกคุณกลัวความจริงและไม่เปิดใจยอมรับ ตำรวจยังรับแล้วว่าเด็กเดินออกจากที่ซ่อน ขึ้นเขาไปเสียชีวิต ทั้งที่ตอนแรกก็เสียงแข็งว่าเดินไม่ได้ แต่ตอนนี้รับแล้ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าสังเกตไหมคะบางเพจแทบไม่ออกมายุ่งเรื่องนิทานหรือเสียงกระซิบเท่าไหร่ ทั้งที่มันชี้ไปที่พ่อแม่เด็ก เพราะรู้แก่ใจมันห่างไกลความจริง มันไม่มีทางเป็นไปได้แค่เรื่องเล่าเรียกยอดวิว แต่พอกลุ่มเราเขียนเรื่องไม่มีคนร้ายสะดุ้งทันทีถัดมานะครับบอกว่าเบื่อพวกวงแหวนรอบนอกมากค่ะ ป้าตอนนี้น่ะ ดูอยู่คือต้นฮักกับยายโพธิ ถัดมานะครับบอกว่าคำที่ประกาศก้องว่าหาคนร้ายไม่ได้ไม่กลับ คนนี้คงจะกลัวที่สุด ถัดมานะครับบอกว่าให้พวกมันพากันมโนไปเลยค่ะป้า ความคือความจริงครูปรีชาได้กล่าวไว้ ถัดมานะครับบอกว่า ในใจหนูตั้งแต่ติดตามข่าวมาวันแรกหนูคิดว่าน้องน่าจะหลงป่าเองมากที่สุด กว่าขอข้อมูลอื่นๆ เพราะเด็กบ้านๆน่ะร่างกายแข็งแรงสามขวบนี่ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ จากที่สังเกตน่ะลูกตัวเองและหลานๆนะคะ ถัดมานะครับบอกว่ายังคิดอยู่เสมอว่าเด็กน่าจะเดินไปเสียชีวิตเอง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันก่อนคุยกับทนายตั้มสอบถามไปว่าพยานคนหนึ่งจะสามารถขึ้นเป็นพยาน ในบัญชีให้ทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วจะมีชื่อเป็นพยานให้ฝ่ายใดก็ตามที ทั้งสองฝ่ายจะสามารถซักพยานและหาประโยชน์ได้ทั้งคู่ แล้วแต่เทคนิคของทนายผู้ซักพยาน และหมัดเด็ดมีน้ำหนักดีกว่า คือการซักค้าน ถ้าสามารถซักค้านให้พยานของอีกฝ่าย เบิกความให้เป็นคุณแก่ฝ่ายเราได้ยิ่งดีกว่า ดังนั้น ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ใครจะขึ้นเป็นพยานฝ่ายไหน ที่สำคัญคือทนายฝ่ายไหนจะซักเอาความจริงที่ยังประโยชน์ให้ฝ่ายตนได้ ทำคะแนนทำแต้มสะสมได้ดีกว่ากัน ขอให้เชื่อถือหำน้อยร้อยศพ กุนเชียงเขียงบิน รัชพลคนททิพย์ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า ตอนนี้เราเชื่อทนายคนเดียวค่ะ คนกกอกทั้งหมด ตอนนี้เราดูแค่แม่พีกับน้องพลอย ตอนนี้เราแค่อยากรู้ว่าสุดท้ายชัยพลคือคนร้ายจริงหรือปลอม เพราะเราหมดใจจากกกอกมาสักพักใหญ่ แล้วเอาใจช่วยทนายยืนหนึ่งค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า รอเลยวันนี้รอคอยค่ะ เชื่อมั่นทนายตั้มและทีมค่ะ ทนายอาคมและทนายรัชพล ถัดมานะครับบอกว่า อยากมีโอกาสได้เห็นทีมทนายความ มีการซักถามพยานกันสดๆในศาลไทย คงไม่เหมือนศาลในอเมริกาที่เราเคยเห็นในคลิปถ่ายทอด เหมือนได้ดูเรียลลิตี้ผ่านกล้องถ่ายทอดสด มีคณะลูกขุนช่วยสังเกตการณ์โดยไม่เรียกว่าหมิ่นศาล ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ แรงพือทั้งหลาย นี่เป็นอีกแชทที่ว่าตัวเองมีคลิปนายซอในมือแต่ไม่ให้ทนายตั้ม เอ้า ไม่ให้ทนายไม่เป็นไร แต่อย่าไปบอกไลฟ์ว่าให้แล้วเราไม่รับสิคะ คุณไม่ให้เองเพราะงอนก็ต้องพูดความจริง ไม่ใช่พูดเอาดีเข้าตัว ไม่ให้ทนายก็เอาไปช่วยชัยพลด้วยวิธีอื่นได้ เอาไปแจ้งความ เอาไปให้ชัยพลเองก็ได้ นี่เป็นทางที่ดีที่สุด เอาไปให้ชัยพลเองเลย ถ้าอยากช่วยชัยพล ชัยพลจะได้เห็นความจริงใจว่าที่เล่านิทานมา นั่นเพราะอยากช่วยจริงๆ ตลกนะ เมื่อก่อนน่ะ ยูทูบ วงแหวน พูดถึงนิทานไอ้ซอทุกช่อง ทุกวันว่าไอ้ซอนี่แหละจะช่วยลุงพล ไอ้หนุ่มรถไถจะโดนหมายจับ แต่พอน้าแต่พูดมาบ้าง ดิ้นเดือดร้อนกันใหญ่ มันเป็นยังไงหรือ ซึ่งแชทดังกล่าวนะครับมีข้อความดังนี้ พี่แอดอาคมฝากบอกป้าบุหลันนะคะ หนูไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาเข้าใจ เวลาจะคิดหรือทำอะไรที่เลือกไม่ตอบโต้เพราะลุงจะเดือดร้อน และขอบอกนะ คลิปวิดีโอที่หนูได้มามีจริง สามารถอธิบายได้ทุกอย่าง แต่ต้องขอโทษนะคะ ที่ให้กับคุณไม่ได้เพราะป้าบุหลัน คิดว่าหนูจะไปเกาะทนายตั้ม คิดว่าหนูอยากดัง ต้องเสียใจนะคะ หนูยืนด้วยขาของตัวเอง และทำในสิ่งที่ถูกต้อง และมีหลักฐานเสมอ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning แรงพือ มามาอีชั้น จิสีซอ เด้อค่ะ หลังจากที่อีชั้นดูปฏิกิริยาทุกๆฝ่ายต่อข่าวใหญ่ในกกอก เรื่องการตามหาไอ้ซออยู่ไหน น้าแต่อยู่นี่ที่รักจ๋า หากันไปถึงสภ.กกตูม อีชั้นรู้สึกว่ามีหลายคนหลงประเด็นว่าเป็นการแจ้งความจับไอ้ซอ เพราะเสียหายจากเรื่องที่ไอ้ซอเล่า ซึ่งความจริงไม่ใช่เลยค่ะ น้าแต่ไม่ได้ตามหาไอ้ซอ เพราะเสียหายจากเรื่องเล่าของมัน แต่ตามหาเพราะไอ้ซอเป็นหนึ่งในผู้ร้ายที่ร่วมกระทำต่อศพ ไม่ว่ามันจะถูกจ้างมาหรือยังไงก็ตาม ในเมื่อมันออกมาเล่าเรื่องสารภาพว่ามันกระทำผิด ไอ้ซอก็สมควรที่จะชดใช้การกระทำผิดนั้นๆ ในทางกฎหมาย หากพบเห็นรับรู้การกระทำผิด แล้วช่วยปกปิดหรือเพิกเฉยไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ผู้นั้น อาจจะได้รับโทษร่วมกันไปด้วย เพราะการปกปิดเพิกเฉยอาจจะเข้าข่ายคล้ายๆการสนับสนุนการกระทำผิด เหมือนการให้ที่พักพิงแก่โจร และถึงอย่างไรในทางจริยธรรมเราไม่ควรเพิกเฉยต่อการกระทำผิดใดๆ โดยเหตุนี้ แม้ว่าน้าแต่จะไม่ได้รับความเสียหายจากเรื่องเล่าของไอซอ น้าแต่ย่อมมีสิทธิ์ของประชาชนเต็มขั้น ผู้มีจริยธรรมสมบูรณ์ ไม่เพิกเฉยต่อการกระทำผิด และที่เราเราท่านๆอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าจริงๆแล้วทุกคนที่ได้ยินได้ฟังเรื่องของไอซอ หากเป็นผู้มีจริยธรรมสมบูรณ์ดีก็ควรจะไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าไอซอมันทั้งพัวพันค้ายาและยังรับจ้างอุ้มศพไปอำพราง เราควรช่วยน้าแต่อีกแรงหนึ่ง อันหนึ่งบุคคลใดอวดอ้างว่าให้ที่พักพิง ดูแลไอซอและขอเรี่ยไรลับๆ เพื่อให้เมียไอซอได้มีร้านค้าเล็กๆสมใจ ย่อมมีความผิดด้วยเช่นกัน ค่อยสิบอกให้ฮา